โอเคเพื่อน รดน้ำโหระพาดู ปลูกแล้วก็รดเด้อ ถึงมันจะมืดค่ำแล้ว เราทำงานใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเป็นคนว่างงานยังค่อยว่าอีกอย่างหนึ่ง งานเยอะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ก็ปลูกเสร็จแล้ว วันนี้ก็ ปลูกได้หลายอย่างอยู่เด้อจ้า ค่ำแล้วพี่น้อง ใส่กุญแจให้น้องหมาก่อน ขอบคุณมากๆเด้อจ้า เห็นหน้าตุ๊กไหม กำลังจะใส่กุญแจให้น้องหมาเดี๋ยวก่อนตั้งกล้องก่อนใส่ยาก อ่ะ ใช่แล้ว กลับบ้านกัน มาจ้ะ โอเค ก็ คลิปสองนาทีโอ้ย ดูองุ่นองุ่นดกมากเลย ดกไหมดกไหมดกเนาะ คลิปสามนาทีก็มี องุ่นก็จะยาวไปถึงนู่นเลยเห็นไหม คนทำงานเพื่อนๆจะเอายังไงล่ะ ทำงานตอนกลางคืนทำงานตอนกลางวันก็ต้องทำไป เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะใส่เสื้อโป๊ไม่ใช่เด้อจ้ะมันเป็นชุดของเขาอย่างนี้เนาะ โอเค ก็ได้ สองนาที ตุ๊กก็จะให้ดูองุ่นพันธุ์ดี เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่จ้า ลูกใหญ่ๆเด้อจ้าลูกใหญ่ๆนี่ องุ่นพันธุ์ดีนี่ โอเค กลับบ้านกันจ้า โอเคเพื่อนๆ ขอกลับบ้านก่อนเนาะเหงื่อต่อเหงื่อแตก เหงื่อไหลใครย้อย บ๊ายบายจ้าขอบคุณนะคะที่ชมคลิป กดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้เนาะ เออกดไลค์ให้เฉยๆแล้วก็กดคอมเมนต์ให้เฉยๆตุ๊กจะได้ไปเยี่ยมบ้านถูกเนาะจ้าเนาะ เออทำงานจ้ะหน้าดำมาก บ๊ายบาย